สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda City Hatchback สำหรับคันนี้นะคะ รุ่น EHEV SV สีขาวแพลทินัม ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นราคาที่รวมค่าสีเรียบร้อยแล้วนะคะ สีขาวเป็นสีมุก มีค่าสีรวมอยู่ในราคารถ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้รถของลูกค้าเมย์เองค่ะ เตรียมส่งมอบฤกษ์ดี สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยการจัดส่งนะคะด้วยรถเทรลเลอร์สไลด์ บริการจัดส่งให้ถึงบ้าน ปลายทางคันนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะก็ติดต่อซื้อรถกับเมย์โดยการทักมาทางไลน์ จากนั้นเมย์ก็ส่งใบเสนอราคาให้ค่ะ ลูกค้าพิจารณาใบเสนอราคาของเมย์จนถูกใจนะคะ ก็ทำการโอนจองเข้าบัญชีบริษัท หลังจากนั้นนะคะ พอรถมาลง เมย์ก็เบิกรถมาติดอุปกรณ์ ตามข้อตกลงนะคะที่ให้ไว้ในใบเสนอราคาค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าซื้อเงื่อนไขเงินสดค่ะ เมย์มีโปรโมชั่นให้นะคะ ทั้งซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ จัดเต็มให้เลยสำหรับอุปกรณ์ตกแต่ง แล้วก็เงื่อนไขดีๆนะคะ สำหรับท่านใดสนใจสามารถติดต่อซื้อรถกับเมย์ได้นะคะ โดยการทักมาทางเพจ เซลเมโคราชฮอนด้าหรืออีกหนึ่งเพจค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าป้ายแดงหน้าเซฟวัน ทั้งสองเพจนี้นะคะ เมย์ตอบแชทเอง ไม่มีแอดมินค่ะ หรือท่านใดสะดวกติดต่อกับเมย์ทางไลน์ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ กดค้นหาตรงช่อง ไอ ดี นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ ค่ะ หรือท่านใดต้องการติดต่อทางโทรศัพท์นะคะ สามารถโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด ค่ะ เมย์รับสายเองตอบแชทเองคนเดียวเลยนะคะ สนใจซื้อรถยนต์ Honda ทักเมย์ได้ทุกช่องทางที่เมย์ให้ไว้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งอะไรกันบ้างเมย์พาชมกันค่ะ เริ่มต้นกันนะคะสำหรับคันนี้ Honda City Hatchback EHEV รุ่น SV นะคะ สีขาวแพลทินัม ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ความประหยัดคันนี้เรียกได้ว่าประหยัดสุดๆนะคะ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ สามารถเลือกเติมน้ำมันได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า และสูงสุดที่ อี ยี่สิบ ค่ะ ด้านหน้าของคันนี้นะคะ มาด้วยกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตเป็นแบบโครเมียม ชิ้นใหญ่ค่ะ มาพร้อมกับรังผึ้งนะคะ ด้านหน้าแบบนี้สีดำค่ะ โลโก้ Honda เป็นโครเมียมกรอบสีฟ้านะคะสำหรับรถที่เป็น EHEV ก็จะมีกรอบสีฟ้าแบบนี้ที่โลโก้ Honda ค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟส่องสว่างเวลากลางวันหรือว่าไฟ Daylight มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นแสงสีส้มแบบนี้ คันนี้ลูกค้าติดตั้งไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกหลอดก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แสงเป็นแสงสีขาว เวลาติดตั้งช่าง Honda ก็จะทำการติดตั้งไฟตัดหมอกนะคะ ตรงจุดติดตั้งตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนสวิตช์นะคะ ควบคุมการเปิดปิดไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ แบบเดียวกับรุ่น อาร์ เอส ค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งเป็นของแท้นะคะ ติดตั้งโดยช่าง Honda แล้วก็มีรับประกันให้ ก้านไฟชิ้นนี้จะถูกเปลี่ยนนะคะ สำหรับท่านใดที่เปลี่ยนไฟตัดหมอกก็จะมีการควบคุมที่ก้านไฟตรงนี้ได้เลย ในรุ่นนี้ก็จะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ ที่กระจกบังลมด้านหน้าก็จะมีกล้องมุมกว้างค่ะ ที่คอยตรวจจับรถยนต์คันด้านหน้า รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน คนเดินถนนนะคะ เพื่อให้การทำงานของระบบ Honda Sensing นะคะ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และแม่นยำมากๆค่ะ ในกรณีที่จะเกิดการชนด้านหน้า และผู้ขับขี่ไม่เบรกนะคะ รถก็จะทำการเบรกให้ ออกนอกเลนก็จะดึงกลับเข้ามาให้นะคะ เพิ่มความปลอดภัย ลดความรุนแรงจากการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ สำหรับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ติดตั้งมาให้ทุกรุ่นเลยนะคะ สำหรับรถยนต์ Honda City ค่ะ คันนี้นะคะ ติดตั้งฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม ซี เอ็ม Plus ค่ะ ลูกค้าของเมย์เลือกบานหน้าและบานหลัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฟิล์มเซรามิกของ สาม เอ็ม นะคะ ในเกรด ซี เอ็ม Plus จะมืดด้านนอกค่ะ แต่ว่าใสเคลียร์ด้านใน กันความร้อนได้ดี ระบายความร้อนได้เร็ว อายุการใช้งานยาวนานค่ะ เมย์ออกบัตรรับประกันฟิล์มให้ เจ็ด ปีเต็ม ติดตั้งที่ศูนย์ Honda นะคะ โดยช่างฟิล์มของ สาม เอ็ม บานหน้าลูกค้าเลือก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้านข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหลัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใสเคลียร์ขับง่ายสบายตาและไม่ร้อนนะคะ ปกป้อง ยู วี ได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic ซี เอ็ม Plus ค่ะ เมย์มีให้เลือก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าจะให้ติดตั้งบานไหนกี่เปอร์เซ็นต์ก็แจ้งเมย์ได้เลยค่ะ ด้านบนของขอบประตูคันนี้นะคะ ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์ค่ะ ชิ้นงานเป็นของแท้นะคะ ช่าง Honda จะทำการติดตั้งให้ที่ขอบประตูทั้ง สี่ ประตูเลย แล้วก็จะมีตัวล็อกนะคะ ที่ยึดระหว่างคิ้วกันศาสตร์เข้ากับตัวรถนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งของแท้นะคะ จะมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าอุปกรณ์ตกแต่งประดับยนต์ทั่วไปนะคะ เนื่องจากว่ามีตัวล็อกตัวนี้เพิ่มมานะคะ โดยปกติแล้วก็จะเป็นกาวสองหน้า กาว สาม เอ็ม นะคะ ในการติดตั้ง แต่ว่าของแท้ก็จะมีตัวล็อกเพิ่มขึ้นมาค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ จะมีชุดกันรอยมือจับประตูแบบโครเมียมค่ะ ของแท้จะอยู่แค่ในหลุมในเบ้าแบบนี้นะคะ จะไม่ล้นออกมาค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนเวลาเปิดปิดประตูนะคะสำหรับชุดกันรอยมือจับประตูโครเมียมค่ะ มือจับประตูด้านนอกนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีสวิตช์สีดำตรงนี้นะคะ ปุ่มสีดำเอาไว้กดเพื่อล็อกประตูนะคะ โดยจะต้องมีกุญแจรีโมทนะคะ อยู่ใกล้กับประตูรถในระยะ แปดสิบ เซนติเมตร ไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะคะ ก็สามารถกดล็อกที่ปุ่มสีดำตรงนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจรีโมทขึ้นมากดค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายต่อการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น และถ้าต้องการปลดล็อกนะคะ ก็เดินมาที่รถแล้วก็เอามือสวมมือจับประตูแบบนี้ได้เลยนะคะ รถก็จะปลดล็อกให้ค่ะสำหรับล้อแม็กในรุ่นนี้นะคะ ก็ดีไซน์สปอร์ตค่ะ เป็นโครเมียมตัดกับสีเทาเข้ม เป็นแบบน็อตสี่รูนะคะ มาด้วยยางติดรถยนต์ของดันลอป ขนาดของยางค่ะ หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ หนึ่งหก นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบหก ค่ะในส่วนของคุณภาพของยางนะคะ Honda รับประกันให้ไม่เกิน สอง ปี หรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรค่ะ ในรุ่นที่เป็น ห้า ประตูนะคะ ก็สามารถเปิดประตูด้านหลังได้ ตำแหน่งการเปิดนะคะ อยู่ใต้โลโก้ Honda ค่ะ กดนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้ได้เลย เวลาเปิดนะคะ ก็เปิดได้กว้างแบบนี้ สามารถยกของขึ้นลง หยิบจับของได้อย่างสะดวกค่ะภายในก็จะมีของพรีเมียมที่เมย์เตรียมให้นะคะ หมอนผ้าห่ม หมอนรองคอ นวมหุ้มเบลต์ค่ะ มีกระบะถาดท้าย เข้ารูปเข้ามุมพอดีเป๊ะแบบนี้เลย เป็นของแท้จาก Honda ค่ะ ด้านล่างนะคะ ในรุ่นนี้จะมีชุดปะยางฉุกเฉิน เตรียมไว้ให้นะคะ จะไม่มีล้ออะไหล่นะคะสำหรับรถที่เป็นรุ่น อี เอช อี วี ค่ะ มีไฟส่องห้องสัมภาระท้ายนะคะ ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดนะคะ ทำสีเดียวกับตัวรถ ส่งเสียงร้องเตือนเวลาผู้ขับขี่ใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ เวลาจับสิ่งกีดขวางด้านหลังก็จะส่งเสียงร้องเตือน ทำให้หยุดรถหรือว่าเบรกรถได้ทันค่ะ ป้องกันการชนด้านหลังนะคะ เบาะปรับพับได้ เพิ่มพื้นที่การวางสิ่งของได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แยกด้านซ้ายด้านขวาออกจากกันนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เวลาพับลงไปทั้งหมดแบบนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ในการวางของได้อีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ ในรุ่นนี้มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะคะ เย็นสบายทุกตำแหน่งที่นั่ง ภายในเป็นโทนสีดำนะคะ หลังคาเป็นสีเบจค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ แผงข้างประตูเป็นสีดำแล้วก็บุด้วยหนังนะคะ เป็นแบบนิ่ม มือเปิดประตูด้านในเป็นโครเมียมค่ะ สวยสปอร์ตอเนกประสงค์นะคะสำหรับคันนี้และที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับ Honda City Hatchback อี เอช อี วี รุ่น เอส วี คันนี้ค่ะ ฝาถังน้ำมันก็จะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ เลือกเติมได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า และสูงสุดที่ อี ยี่สิบ ค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ ถ้าต้องการปรับขึ้นก็ดึงขึ้นได้เลย ยกขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เข้าล็อก เป็นที่นั่งได้นะคะ หรือว่าจะวางของฝั่งหนึ่ง โดยสารฝั่งหนึ่งนะคะ ก็สามารถปรับเลือกใช้งานตามความต้องการได้เลยค่ะ ประตูสำหรับผู้โดยสารนะคะ ก็สามารถเปิดได้กว้างก้าวขึ้นลงได้อย่างสะดวกค่ะ คันนี้ติดตั้งคิ้วบันไดนะคะ แบบ แอล อี ดี ค่ะ เป็นแบบมีไฟแบบนี้นะคะ เป็นของแท้จาก Honda ติดตั้งโดยช่าง Honda ค่ะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างที่เท้านะคะ แสงจะเป็นแสงสีขาวแบบนี้ค่ะ ของแท้นะคะ จะเป็นแสงสีนี้สีเดียวไม่สามารถระบุเป็นสีน้ำเงินสีแดงได้นะคะ ของแท้มีสีเดียวเลยเป็นแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ยังทำเคลือบเซรามิกด้วยนะคะ น้ำยาของ สาม เอ็ม แพ็กเกจรับประกันให้ สาม ปีนะคะ สำหรับแพ็กเกจนี้มูลค่าถึง สามหมื่นห้าพัน บาท แพ็กเกจนี้ หก ครั้งด้วยกันนะคะ ลูกค้าสามารถกลับเข้ามารับบริการเคลือบเซรามิกซ้ำได้ที่ศูนย์ที่ซื้อรถนะคะ โคราช Honda อยู่ตรงข้ามตลาดเซฟวัน เวลาลูกค้าจะเข้ารับบริการก็สามารถนัดหมายกับเมย์ก่อนล่วงหน้าได้นะคะ ใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ มีค่าบริการ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทต่อครั้งค่ะ แต่ว่าครั้งแรกเมย์ทำให้เลยนะคะ ไม่ตัดแพ็กเกจ แล้วก็ไม่มีค่าบริการด้วยสำหรับครั้งแรกก่อนส่งมอบรถค่ะ สำหรับฝั่งด้านหน้านะคะ ผู้ขับขี่ ประตูก็เปิดได้กว้างเหมือนกันนะคะ มีคิ้วบันได แอล อี ดี มีไฟสองเท้าเหมือนกัน แผงข้างประตูนะคะ ก็จะมีสวิตช์สำหรับควบคุม กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าได้ มีเซ็นทรัลล็อกนะคะ มีล็อก ล็อกกระจกนะคะ ทั้งสี่บาน แต่ว่าฝั่งคนขับจะเป็นออโต้ตัวนี้นะคะ ไม่สามารถล็อกได้ เวลาเรากดไฟสีส้มตรงนี้นะคะ สามบานนี้จะไม่สามารถควบคุมได้ ในฝั่งตำแหน่งของผู้นั่งนะคะ แต่ว่า ในส่วนของ ผู้ขับขี่นะคะ ก็สามารถกด control ได้นะคะ ในการ ปลดล็อกแล้วก็ control ได้เลยค่ะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่นะคะ เป็นแบบ ที เอฟ ที ค่ะ แล้วก็ปรับตั้งค่านะคะ บนพวงมาลัยได้เลย การเลือกเมนูต่างๆ ต้องการดูเมนูตั้งค่าอะไรก็สามารถเลื่อนนะคะ ตรงปุ่มตรงนี้ เลื่อนได้เลย หากต้องการเลือกนะคะ ก็กดลงไปค่ะ กดลงไปแบบนี้ได้เลย ที่เมนู Safety Support นะคะ ก็จะเป็นการเปิดการทำงานของ Honda Sensing ซี เอ็ม บี เอส นะคะ ด้านหน้าเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกนะคะ หรือว่าออกนอกเลน ตัวนี้จะเป็น ซี เอ็ม บี เอส หากเป็นสีเขียวแบบนี้แปลว่าเปิดการทำงานอยู่ หากต้องการปิดก็กดลงไปหนึ่งครั้งนะคะ เป็นการปิดการทำงาน ออกนอกเลนนะคะ ก็กดปิดการทำงาน แล้วก็สามารถกดเปิดการทำงานได้ปุ่มเดียวกัน เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะคะสำหรับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ค่ะ ควบคุมบนพวงมาลัยเปิดปิดได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ผ่าน Siri ได้ สวิตช์ควบคุมด้านขวาบนพวงมาลัยก็จะเป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ มีระบบหน่วงความเร็วชะลอความเร็วบนทางลาดชันนะคะ มีลบมีบวก ใช้ควบคู่กับเกียร์ บี นะคะ เกียร์ก็จะมีเกียร์ P เป็นเกียร์จอดค่ะ R ถอยหลัง N เกียร์ว่าง D เดินหน้าทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์ B เอาไว้ลงเขาลงทางลาดชันนะคะ ใช้ควบคู่กับ แป้นด้านหลังพวงมาลัยนะคะ มีลบมีบวกก็ ช่วยชะลอเวลาที่ขับรถลงเขาได้นะคะ ถัดขึ้นมาด้านบนค่ะ ก็จะมีการติดตั้งกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถของโมดูโลค่ะ ตัวนี้ไฟสีส้มทำงานทำการบันทึกวิดีโออยู่นะคะ ไฟสีส้มจะติดทุกครั้งที่ลูกค้าสตาร์ทรถหรือว่าเปิดระบบไฟให้กับตัวกล้องนี้นะคะ กดสวิตช์ on จากเครื่องยนต์นะคะ โดยการกดปุ่มสตาร์ทตัวนี้นะคะ ไฟก็จะจ่ายมาที่ตัวกล้อง กล้องก็จะทำการบันทึกค่ะ memory มีให้นะคะ ตรงนี้ สามสิบสอง จิก แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน ดี วี อาร์ Link นะคะ เพื่อดึงไฟล์คลิปวิดีโอมาไว้ในโทรศัพท์มือถือ หรือถอด memory แล้วก็ Copy ไฟล์นะคะ ลงคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ เป็นพยานเป็นหลักฐานในการขับขี่ค่ะ หน้าจอเครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ค่ะ มาพร้อมกับ กล้องสองภาพด้านหลังแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะคะ เมย์ยังไม่ได้แกะออก แต่ถ้าส่งมอบรถเรียบร้อยแล้ว เมย์แนะนำให้ลูกค้าแกะพลาสติกออกด้วยนะคะ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะคะ ใกล้ไกล เส้นปะตรงนี้ก็คือใกล้กันชนด้านหลังเราแล้วนะคะ สามารถปรับมุมมองได้ มุมนี้เป็นมุมกว้างค่ะ มุมปกติภาพเสมือนจริงค่ะ แล้วก็มุมสูงเวลาถอยใกล้ฟุตบาท ลูกค้าสามารถกดที่หน้าจอได้เลย เลือกมุมมองที่ต้องการได้เลยนะคะ และถ้าใกล้สิ่งกีดขวางก็จะมีเสียงเซ็นเซอร์ ส่งเสียงร้องเตือนนะคะทำให้ สามารถแตะเบรกหรือว่าหยุดรถได้ทันค่ะ ป้องกันการชนด้านหลังนะคะ ระบบแอร์นะคะ เป็นแอร์อัตโนมัติค่ะ เปิดปิดกด on off ได้เลย เพิ่มความแรงพัดลม หมุนขวาค่ะ ลดหมุนซ้ายนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ อยู่ที่ สิบแปด องศา เพิ่มอุณหภูมิหมุนด้านขวาค่ะ อุณหภูมิจะเพิ่มทีละจุดห้าองศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาค่ะ หมุนซ้ายก็จะเป็นการลดอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอย่างที่เมย์แจ้งไป สิบแปด องศาค่ะ เลือกทิศทางแอร์ได้ด้วยนะคะ ต้องการให้ลมแอร์ออกด้านไหน ออกด้านหน้าอย่างเดียวตามรูปเลยค่ะ ออกด้านหน้าด้วยลงเท้าด้วย ลงเท้าอย่างเดียว ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วย หมุนเลือกใช้ตามรูปเลยนะคะ ว่าต้องการให้ออกด้านไหนค่ะ มีฝ้าเกาะกระจกด้านหน้า มีฝ้าเกาะกระจกด้านหลัง ไม่มีก็ปิดออกไปค่ะ ออโต้นะคะ เวลาเรากดออโต้เขาก็จะปรับให้เองนะคะ สังเกตเมื่อกี้ พัดลมแรงเองนะคะ โดยที่เมย์ไม่ได้หมุน สามารถปรับเป็นออโต้ได้ หรืออีกปุ่มหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำเวลาที่จอดรถตากแดดนานๆ เข้ามาบนรถใหม่ๆ รถอาจจะร้อนค่ะ ลูกค้าสามารถกดปุ่มนี้ได้เลย Max Cool ค่ะ พอกด Max Cool แล้วพัดลมแรงสุดอุณหภูมิลดต่ำสุดทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็วนะคะ กดปุ่มเดียวได้เลย ด้านล่างก็จะมีช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ ช่องเชื่อมต่อโทรศัพท์ มีที่วางแก้วน้ำให้สองตำแหน่งค่ะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ เวลาใช้งานก็ดึงขึ้นแบบนี้ได้เลย พอดึงแล้วก็จะมีสัญญาณไฟสีแดงพร้อมกับที่มาตรวัดนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เบรกมือทำงานค่ะ หากต้องการปลดเบรกนะคะ ลูกค้าเหยียบแป้นเบรกก่อน กดลงไปค่ะ แล้วก็ปลดเบรกโดยการกดเบรกมือไฟฟ้าลงแบบนี้นะคะ เป็นการปลดเบรกค่ะ คันนี้ก็จะมีพนักเท้าแขนเป็นกล่องเก็บของให้ด้วยนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนั่งสบายโอบกระชับด้านข้างค่ะ มีถุงลมนิรภัยอยู่ด้านข้างของตัวเบาะคู่หน้านะคะ และถุงลมนิรภัยที่พวงมาลัย และอีกหนึ่งจุดนะคะ ถุงลมนิรภัยด้านหน้านะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าอยู่ที่คอนโซลตรงนี้ค่ะ สวยสปอร์ตประหยัดน้ำมันและอเนกประสงค์ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษด้วย จัดไฟแนนซ์มีดอกเบี้ยพิเศษมีของแถม มีฟรีประกันให้ ซื้อสดก็มีให้เหมือนกันแบบนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะ เมย์ดูแลให้ก่อนรถถึงมือลูกค้านะคะ ก็สามารถใช้บริการเมย์ได้สำหรับท่านใดที่สนใจ กับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda ป้ายแดง ทุกรุ่นนะคะ Honda มีให้เลือกซื้อหลายรุ่นมากมาย ชอบรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถเช็คสต็อกเช็คสีกับเมย์ก่อนได้ เช็คโปรโมชั่นกับเมย์ก่อนได้ ถูกใจค่อยโอนจองเข้าบัญชีบริษัทค่ะสำหรับกรณีจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าสามารถเตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ เมย์มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ บริการให้ฟรีค่ะสำหรับลูกค้าที่จะมารับรถที่โชว์รูมนะคะ ก็มาง่ายค่ะ โชว์รูมโคราชฮอนด้าอยู่ตรงข้ามตลาดเซฟวันนะคะ อยู่ซ้ายมือก่อนเข้าโคราช ติดถนนมิตรภาพเลยค่ะ มาง่ายที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ แต่ถ้าไม่สะดวกมารับนะคะ เมย์มีบริการจัดส่งแบบคันนี้นะคะ ก็ใช้บริการจัดส่งด้วยรถเทรลเลอร์สไลด์ บริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ คิดค่าจัดส่งกิโลเมตรละ ห้า บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ส่งมอบ สิบหก ตุลาคมนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก่อนส่งมอบรถเมย์ก็จะทำคลิปรีวิวแบบนี้ให้ชมกันนะคะว่าติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งครบเรียบร้อยตามข้อตกลงที่ให้ไว้ในใบเสนอราคาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ก่อนขึ้นเทรลเลอร์เมย์ทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักหาเมย์ได้นะคะ ฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจกับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda ป้ายแดงทุกรุ่น ติดต่อเมย์ได้โดยตรงนะคะ เซลเมย์โคราช Honda และอีกหนึ่งเพจนะคะ เซลเมย์โคราช Honda ป้ายแดงหน้าเซฟวัน กดค้นหาจาก Facebook ได้เลย หรือค้นหาจาก ไลน์ กดหาตรง ไอ ดี นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ ค่ะ หรือหากต้องการจองทันทีโทรมานะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ถูกใจยังไงเมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดชมนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ Honda ที่ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งของแท้จากเซลล์เมย์แบบนี้นะคะ ทุกคันที่ได้ส่งมอบรีวิวให้ชมกันอย่างแน่นอน ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปถัดไป วันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ